โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปไปเลย เย้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้ เดี๋ยวก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมากันกับรายการแข่งสร้างบ้านกันอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับสัปดาห์นี้บอกเลยว่า เรามากันตั้ง4คนห่างหายกันไปนานมากสำหรับการเล่นแบบ4คนนะคะทุกคนวันนี้ก็มีคุณพี่บิ๊กมาอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มีแอดทีมาด้วยนะคะ เย่ก็นั่นแหละไปทุกคน
ก่อนได้เปรียบ
รีบๆซูมกันดีกว่าปะ
สอง
วันนี้ธีมบ้านของเราก็คือบ้านธีมแนวอนาคตนะคะทุกคนก็
เฮ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เวลาการสร้าง 20 นาทีเช่นเคย
เรียนเชิญ ประธานในพิธีเปิดงานครับ
ประธานในพิธีอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ประธาน
<laughs>
อะไรกันเนี่ยโอ้ทำไมต้องได้เลขเหมือนตอนที่แล้วด้วยเนี่ย
อะไรเลขหนึ่ง
ไม่นะ
โวยวายหนักมากเลย
โดน spoil ก่อนเพื่อนหมายเลข1 3
ไปจุ๋ย
2
แบบเขา
1จับเวลาเรียบร้อย20 นาทีนะคะ
พร้อม ปะวันเนี่ย เดี๋ยวนะพร้อมจริงปะวะแป๊บนึงพี่
พร้อมแหละต้องพร้อมจับไปแล้ว
เออใช่ไง
เวลาแล้ว
โอ้ยแย่แล้ว
1 2 3เอาอ่ะทุกคน มันมาใช้ skill ความมั่วให้ถึงที่สุด
เอาว่ะ
เพราะว่า
โคตรเอาครับ
บ้านอนาคตไม่ต้องมีทางขึ้นหรอกเนาะ
เราบินขึ้นก็ได้อย่างนี้เหรอ
หืม
เราบินขึ้นไงพี่ยังไงมันก็อนาคตอยู่แล้วอะ
<laughs> ได้ด้วย
พี่มันจะแบบมันจะไม่มีความล้ำขนาด มันต้องมีบ้างสิ
เอ้าผิดโอ้ my god อะไรผิดโอ้
พี่ใจเย็น
my god นี่คือผิดไปหมดเลยถูกต้องไหม
นี่ไงมีคนไม่วางแฟน
ก็คุณบุ๋มไม่รู้จะวางยังไงอ่ะก็กะจะมามั่ว
คุณบุ๋มก็แค่วางคุณบุ๋ม
รู้สึกว่า ตอนที่กำลังวางบล็อกเนี่ยคนดูอาจจะเมาหัวก็ได้นะครับ
เมาจริงพี่น้องดูตัวเองตัดน้องยังเมาซูม
<laughs>
อืม
เข้าซูมออกอะไรบ่อย
โอเค ก็
ไม่คือพี่กำลังงงกับบล็อกที่พี่หยิบมาไง
กลมสักทีแล้วอีก18นาทีนะคะทุกคน
ฮะ
โอ้
เย้
บ้านะเป็นไปไม่ได้
ค่อนข้างโอเค
<laughs>
โอเคอยู่
อะไรไม่จริงใครจะไปโกง
ตรงเวลาปะเนี่ย
เนี่ยดูเสียงขำพี่บุ๋มสิน่าเชื่อถือ
โอ้โหนี่จับเวลาขนาดนี้โกงตรงไหนก่อน
ตรงตรงเลยพี่
ขอร้อง
ใช่
ถามก่อนนี่ทำถึงไหนแล้วยังไม่ถึงเลย
ถึงไม่บอก
ยังไม่ถึงตรงไหนเลยขอร้อง จากนั้นเราก็เริ่มปฏิบัติการวางพื้นชั้น2ต่อไปนะคะ
ได้แล้วได้แล้ว
เหนื่อยเหนื่อยบ้างไหมคะ
ฟึบ ฟึบ
คุยคนเดียว
ไม่เหนื่อยถ้าเราไม่พูดก็คือเราต้องตัดตรงที่มันเงียบออกหมดนะสิ
อืม
<chuckles>
คลิปมันก็จะเหลือวัน10 นาที ก็จะเหลือน้อยไปหน่อย
อะไรนะ
ต้องให้ได้ 15 นาทีอะไรอย่างงี้
แต่นั่นก็
อืม
บุ๋มเขาไม่ได้ใส่ซับไงแต่นี่ใส่ซับไงขี้เกียจตัด <chuckles>
ใช่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เข้าใจเลยนะคะ
ขี้เกียจตัดจริงๆของจริง ของจริงเลยเดี๋ยว
เข้าใจพี่ไอ้ตั้งแต่ไอ้ใส่ซับครั้งนั้นไอ้บ้านเรือน
อืม
ลำบากลำบนเหลือเกิน
ทั้งไหนจะไทยทั้งอังกฤษอีกโอ้โฮ
หืม
โอ้โหเนี่ยเหลือกี่นาที
โอ้โหเหลือ16 นาที29 วิ
16 นาทีทันปะวะเนี่ยโอ้โหทีแรก
ก็อย่าทำใหญ่นี่บอกตัวเองก่อนหมายถึงเราอย่าทำใหญ่
เอา
<laughs> ทำไปเกือบเต็มวงอ่ะสี่เหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ย
คุณบุ๋มเอาอะไรมาทัน
ใช่ไหมทำใหญ่เหมือนกันนะ
<laughs>
มีคนเขาหัวเราะทุกคน
ขับ
เขาใกล้เสร็จแล้วแน่ๆเลย
น่าจะขับ เปล่าเขาขับตัวเองอยู่
เขากำลังจะกลายเป็นบ้าไปแล้ว เขาทำไม่ทัน
ไปยังไงต่อ <chuckles>
เขาทำไม่ทัน
ปึ๊บ1 2 3โอ้ใส่ shader ด้วย เอาว่ะทุกคน วันนี้ทำไมพูดแผ่วๆเดี๋ยวก่อนคุณบุ๋มจะง่วงนอนเหรอไม่ใช่ไม่ได้
เอาแล้วคุณบุ๋ม
คุณบุ๋มตื่นก่อน
บุ๋มไม่มี energy เหรอ
คุณบุ๋ม energy หายไปไหนคุณบุ๋มตาจะปิดแปลกๆ
ไม่วัน ไม่วันนี้อาจจะเป็นคุณบุ๋มที่ธรรมดาไง
<laughs>
ปั่นจาก FiveM
ไม่ไหวเลย ไอ้บล็อกสีนั้นสีเทาไหม
ไม่
ไม่ใช่
ไม่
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 นี่คือ
ไม่
ใช่
อะไรก่อนเดี๋ยวก่อน
ใช่ๆๆ
ใช่เห็นไหมมีคนใช่แล้ว
ใช่อย่าไปใช่กับเขา
เห็นไหมใช่แล้ว
<chuckles>
ดูปองอย่ามาบูลลี่นะ
ไม่ได้บูลลี่เลย
ไม่เลยใช่ไหม
ไม่เลย
ไม่
ไม่
ไม่ที่แปลว่าไม่เหลือ
อืมไม่
อุ๊ย
เศร้าอ่ะ
เฉยเลย
ใครบูลลี่พี่บอกมานะ
<sighs> ได้ยินข่าวว่าชื่อคูปอง
<chuckles> เออ
<sighs> หายใจไม่ทั่วท้องรู้สึก
<chuckles>
energy มันหายไปแปลกๆเนี่ยฮัลโหล ตื่นก่อน
ฮัลโหลพี่ ว่าไงพี่
โอเค โอเคมาแล้วอู้ว้าว
What the พี่เขาเป็นบ้าอีกเหรอเนี่ย
ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีคุณบุ๋มก็ยังไม่ <laughs> มาอยู่ดี
บ้าวะพี่เอาตรง
<sighs> โอเค
กี่นาทีกี่นาทีกี่นาที
อีก 14 นาที
เวลาจะผ่าน
โอ้ยอีก14 นาทีเหลือเฟือตอนนี้จะได้แต่งบ้านละ
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย ยังทำชั้นหนึ่งไม่เสร็จเลยค่ะ
ว้าว
อันนี้ไปชั้นสองแล้ว
พี่อะไร
ว้าวอีนี่ยังทำโครงไม่เสร็จเลย
ยะเหมือนกัน
ว้าว
ว้าว
คุณบุ๋มมันจะได้แต่โครงแล้วเนี่ยพอเสร็จ
<chuckles>
ของตกแต่งก็ นะคะ เอา marker เฉยๆ
คุณผมอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว ปึ๊บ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 อุ้ยมันต้องได้สิมันไม่เหมือนบ้านนะเหมือนบังเกอร์ก็เว้นขึ้นมาอ่ะเอาละค่ะทุกคนความมั่วนี้ก็จะบังเกิดต่อไป
เอ๊
เพราะ
ไม่
เราคิดแต่ไม่ถึงถึงมันจะไม่เกี่ยวกันแต่เราก็จะให้มันเกี่ยว
ไม่
Thank you
ไม่
ไม่ไม่อะไรครูปอง
Teacher Thank you teacher
ไม่ไง
Thank you teacher goodbye see you again
Thank you
ในที่สุดเอาล่ะรู้สึกว่าแอดทีเขาจะหายไปเลยทุกคนนะเขาหลับคาคอมหรือเปล่า
คือใส่ บล็อกจริง เขาจริงจังอยู่ไหม
เปิดโหมดก๊อต
อืม
บ้าบอนะ
คือเขาแอบไปซุ่มมาเนี่ยเขาไม่มาอ่านอ่ะเขา
นี่ได้ซุ่มจริง หายไปแล้ว
ปวดขี้
เดี๋ยวก่อน
พี่
เฉยเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อน
ออกอากาศได้ด้วยเหรอคำเนี้ย
ออกอากาศไม่ได้นะ <chuckles> ออกอากาศไม่ได้นะ
เออทำไมมันไม่ตรงกันวะ
เฮ้ยทำไม โอ้ไม่นะ
เออทำไมมันไม่ตรงกันอ่ะ
มันจะมาใส่แค่อันนี้ไม่ได้อ๋อตรงนี้โอเคเยี่ยม เสร็จไปหนึ่ง
กี่นาทีอะ
เหลืออีก11 นาทีค่ะ
11เหรอคะแย่แล้วค่ะ
ย่า
เดี๋ยวที่เหรอมาเหอะ
แย่แล้วค่ะเนี่ย
ไม่กลัว
แย่แล้วค่ะคุณบุ๋มยังทำโครงบ้านไม่เสร็จเลยค่ะ
แย่แล้วเหมือนกันค่ะ
เย่อย่างนั้นก็มีคนแย่ไปกับเรา
คุณบุ๋ม ใช่คุณบุ๋มจะไม่
เย้
<laughs>
<laughs>
หนักกว่าการทำอีก
โอ้โห
คือการทำโครงบ้านผิดนี่เอง <chuckles>
โอ้ไม่นะ
ผิดทั้งดุ้นเลย <chuckles>
โอ้ไม่นะ น่าสงสารเขานะคะ มันดูเหนื่อยๆมากเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนฮัลโหล
ไม่เป็นไรหรอก
ฮัลโหลพี่ว่าไง
ฮัลโหลปิ๊บปิ๊บ
ฮัลโหลพี่ว่าไง
ฮัลโหลว่าไงครูปอง
เออว่าไงพี่
ว่าไง
ว่าไงล่ะ
ว่าไงล่ะ
พี่อย่าโทรมาหาน้องพี่อะไร
โทรไปแล้วครูปองไม่รับนี่
ไม่พี่จะกวนน้องเหรอเนี่ย
พี่ไม่เคยกวน
โอ้พี่จะกวนน้องเหรอเนี่ย
นี่เป็นคนดีเสมอมา
ไม่ไม่ไม่เลยไม่เคย
อุ๊ย
อะไรวะครูปองไม่เคยเข้าข้างเลย เรื่องวันเสาร์
ที่น้องไม่เคยเข้าข้างพี่
เรื่อง
ตอนไหน
มันเสาร์ แต่มันไม่เคยอาทิตย์
ไม่
นั่นแหละตอนนั้นแหละคูปอง
ไม่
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 ไม่เดี๋ยว10 นาทีไม่
อืมไม่เลยไม่ไม่
ไม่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 ทันนะ <laughs>
ไม่ไม่
ไม่ทัน
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้
ใครบูลลี่อ่ะใครบูลลี่
ไม่รู้ไม่รู้
ใครบูลลี่ ชุบชุบ
แย่ละเราต้องทุบใหม่โอ้โห
เราอยู่ เราอยู่บ้านคนเดียวนะมันช่างน่าเศร้าอะไรอย่างงี้เนาะ
ที่
ไม่นะ
นี่มัน
เดี๋ยวเหลืออีกเท่าไรนะ
เหลืออีกเยอะเลย9 นาที
เยอะเท่ากับ แย่ละ
เยอะเท่ากับเราจะทำไม่ทันกันแล้ว เยอะเท่ากับ หยุดวางเยอะก่อน
เข้า Nether ไอ้บ้าเอ้ย
เข้า Nether
<laughs> เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
ไปยังไงวะน่ะ
ออกไงเนี่ยทีนี้
อยู่ในความฝันอยู่ใน
เข้า Nether เฉยนะ <chuckles>
แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ
โอ้
บ้าบอ บ้าบอสร้างอยู่ที่นี่ไม่พอใจอ่ะไปหาที่สร้างอยู่ Nether เลยอ่ะ
นั่นเด็
โบโบ
<chuckles>
Oh god ฟึบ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  ถ้าเราคิดว่ามันได้มันก็จะได้
ใช่พี่
คติเดิมค่ะ
พอบ้านมันเบี้ยวไงเพราะฉะนั้นมันแก้ไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่นะได้ยินข่าวว่าเหลือ8 นาทีแต่คุณบุ๋มยังคงวางโครงไม่เสร็จอยู่ดี
ใช่เหมือนกันค่ะพี่บุ๋มยัง
อัน นี้กำลังแต่ง
โอ้โห
โอ้ อะไรเนี่ย
นี่นะ เราจะไม่ทันแล้วว่า
ไม่
ดังคำที่บุ๋มได้เคยกล่าวไว้
ใช่
มี
<chuckles>
แค่มีเตียงเท่ากับบ้านใช่
เตียงเท่ากับมีบ้าน
<laughs> เอาจริง
คตินี้ใช้ได้
แล้วก็คงต้องใช้ step นั้นอีกแล้ววางเตียงก็เป็นบ้าน ขอบคุณค่ะโอเค
อืม
ถือว่าได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
ได้
ไม่ได้
ถ้า <sighs> น้องไม่ได้ก็ไม่รู้จะได้ยังไงแล้ว
ไม่ได้
ช่างมันแล้วกันวางเตียงสีนี่ มันดูไม่มีความอนาคตเท่าไหร่
ไม่เป็นไรทำเป็นบ้าน Modern แล้วกัน
มันก็จะเหมือนประเทศไทยตอนนี้อ่ะไม่ใช่
อืม
อุ๊ย
<laughs> เปล่าเลยไม่ได้แซะอะไรเลย
ประเทศเราเจริญด้วยเหรอเฮ้ย
<chuckles>
<laughs>
เฮ้ยไม่จริงบ้านเราด้อยพัฒนาเฮ้ย
ไม่นะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่นะ
มันไม่จริงหรอก
คือความจริงเออคือ
ใครพูด
อื
ความจริง
ม
คือความจริงคือความ
ให้ตายสิมีแต่คนพูดแต่เรื่อง
นายกเขาออกจะน่ารัก
โอ้โฮ
รักไปฆ่า
อะไรเนี่ย <chuckles>
<laughs>
อะไรเนี่ยคุณบุ๋ม
อะไรเนี่ย
สรุปเดี๋ยวคุณบุ๋มเนี่ยมีคอมเมนต์
เปล่าเลย
ไลค์เอ้ยพันอะไรอะไรวะพันคอมเมนต์
เปล่าเลย
พันคอมเมนต์น่าจะตีตาไปแล้วว่าพี่บุ๋ม ใช่ <chuckles>
<laughs> อย่าบอกใครนะ
ไม่บอกพี่
รู้กันแค่3 คน4 คนก็พอเราได้เวลาวางเก้าอี้เกมมิ่งแล้ว
ไม่อะ
เขาวางเก้าอี้ gaming แล้วว่ะเอาว่ะ
เอาว่าถึงจะไม่เกี่ยวก็จะวาง น้องจะไม่อนาคตก็จะวางอยู่ดี
นี่มันอนาคตมีโต๊ะลอยได้เนาะอย่างนี้แล้ว
<laughs> ใช่ เออว่ะอนาคตต้องมีโต๊ะลอยได้ปองพูดถูกใจ
ใช่ไหมพี่มา
ไปอนาคตกันเถอะ
อืม
ไปเดินทางข้ามเวลา หลับเลย
<laughs>
สรุปไปอนาคตปุ๊บเอ๊ะทำไมประเทศไทยยังเหมือนเดิมน
หลับ
เอ๊ะ
ะ
เอ๊
สงสัยมาผิดที่เปล่า
เพราะใครนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ้ยปะยวยเอ้ย
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะด้วย
กลับไปที่อดีตดีกว่างั้นน่ะ
<chuckles>
เรากลับไปยุคหิน
<laughs>
ย้อนกลับ
กันเถอะ
พี่ผมตัดได้พี่ผมตัดได้ <chuckles>
เออ ไม่เป็นไรตัดได้ใช่ไหม
อืม
ได้แต่ได้
ได้
อืมเราก็เว้นคำว่าปะก็พอละ เราไปคิดกันเองว่าปะอะไร
บ้าได้
จึ๊บ
เฮ้ยกี่นาทีอ่ะ
5 นาทีค่ะ
5 นาทีเหรอโอ้ยตกแต่งงานแต่มั้ง
ยะ
<laughs>
ทำไมมัน
5 ทีโอ้ยเดี๋ยว
ทัน
เตียงอยู่ไหน
ทัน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 
เฮ้ยเอาอ่ะ
เอาว่ะ
รอบนี้ทันจริง รอบนั้นลนไปหน่อย
อีนี่มีแต่คนทานคุณบุ๋มนี่คือไม่มีทางทาน
อืม เดี๋ยวพอสิ
จบแล้ว วางประตู อย่า ปิ๊บ
เรียบร้อย ทุบวางใหม่
โอเค ก็ใส่รั้วสักหน่อยรั้วแบบ
ไม่อะ
กระจก
ไม่อะ
รั้วแบบรั้วกระจก
ไม่อะ
ไม่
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 ไม่ที่แปลว่าใช่
ไม่
Yeah
อย่า ฟึบ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เอ๊ะรู้สึกมันจะไม่ทันแล้วว่ะ
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้มีต้นอะไรอยู่ในตัวก็คือวางไปเลยนี่ ลืมไปเลยว่าต้องทำห้องครัวห้องนั่นห้องนี้ด้วย
ลืมเหมือนกันนะ
<laughs> ลืมไปเลยอะนะ
ถังน้ำอยู่ไหนอ๋อนี่ไง
นี่ไงเรามีของโลกอนาคตนะ Ender Chest เป
จริงพี่
เอาว่ะ
ิดที่หนึ่งก็คือแบบ เปิดตรงไหนก็มีของเหมือนกัน
จริง
ว่า
มันกลายเป็นเตียงนอนไปละ มีแล้วเตียงนอนรอดแล้ว <laughs> รอดแล้ว
รอดแล้วอ่ะ
<laughs> รอดแล้ว
โลกอนาคตเหรอเราก็มี
มี
ม
กระจกเรือีงแสง
เยี่ยมพี่
โอเค
เป็นได้เวลาใส่ไฟ
ใส่ไฟด้วย
ใส่ไฟเราจะไม่ใช้ตะเกียง
ใส่ไฟนี่ใส่ยังไงอะพี่
ใช้อย่างอื่นแทน
ใส่ไฟนี่ใส่ยังไงอะ
เอาว่ะ
ไม่มีใครแบบ มุกเลย
<laughs> ไม่มีใครคิดมุกไม่ออกแล้วคูปอง
ได้เลยพี่โอ้โหน้องเศร้าอ่ะ
เธอจะเล่นมุกอะไรน่ะ
ชีวิตน้องมันน่าเศร้าอ่ะ
เขาคิดตามไม่ทันแล้วคูปอง
ใส่ไฟไงพี่แค่แบบ
ใส่ไฟ
ก็แค่ใส่ไฟ
ใช่แบบใส่ไฟ
อืมแบบพี่ผมก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกอะไร
ใส่ไฟ
อันนี้แหละใส่ไฟ
ไม่ใส่ถ่าน
อืมไม่ใส่
เอา เฉยเลยไม่ใส่ผัก
โอเค ใส่ไข่ไหม
ใส่ถ่าน ไม่ใส่
พิเศษด้วยนะ
นี่ ไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปเลย
โอ้ต้องไปตกแต่งข้างบน
รู้สึกบ้านเรามันไม่มีความครบอะไรเลย
เนียนบอกเลยเนียนไม่มีใครรู้แน่นอนว่าบ้านเบี้ยว
เฮ้ยเออว่าแต่อีกกี่นาทีนะ
อีก2 นาทีค่ะ
สองแย่ละ
เย้
เดี๋ยวกระจกลืมใส่โอ้โห
เอาน้องแกะไปใส่ต้อนรับคนดีกว่า โอเคข้างล่างนี่ก็ สี
เตียง ใส่แค่เตียงก็พอแหละ
เทา สีเทา ทำไมไม่มีที่นั่งเล่นเลยอ่ะ
ไม่รู้พี่
คุณบุ๋มใส่ไม่ได้นะบ้านแคบแคบ บ้านดูใหญ่แต่บ้านแคบงงไหม
บ้านดูใหญ่แต่บ้านแคบ
มันเป็นบ้านที่ดูใหญ่แต่มันแคบ you know
ตอนเนี้ยไม่ใช่บ้านหรอกพี่ตอนนี้ห้องนอนอะดูใหญ่ แต่แบบมันแคบ
เห็นไหมบ้านดูใหญ่แต่บ้านแคบ
ไม่ใช่คนละอย่างกัน
สมาคมนี้มันเข้าและออกยาก
เฮ้ยไอเนี่ย
เฮ้ย
เออ เออใส่ดีไหมอะ
แล้วก็ต้นไอ้นี่ปิ๊บ มีอะไรใส่ไปก่อนค่ะ ปิ๊บ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ลืมประตูบ้านได้ยังไงวะ
อีกกี่นาทีกี่นาทีกี่นาที
1 นาที
หนึ่งเหรอ
เหลือเยอะอยู่ เยอะแหละ
หรอ หรอ
หรอ
อย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่จริง
ใช่เหลือเยอะมากเหลือให้ตกแต่ง
<chuckles>
ไม่รู้อะ
ปึ๊บ
เอาโน้ตบุ๊กมาทำไมวะถ้าจะไม่วาง
จังหวะเนี้ยมีเตียงเท่ากับมีบ้าน
ใช่พี่สวย
<laughs> เราใส่พรมเขียวกลบเกลื่อน พรมเขียวกลบเกลื่อนได้ ปึ๊บ คิดไม่ออกแล้วค่ะ
ของที่เอามาไม่ได้ใช้อีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ใช้อีกแล้วเหรอพี่
เขาตกแต่งแมนนวล
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ ตัด
เดี๋ยวก็ได้ใช้
เหมือนเดิม
ไว้ใจเรานะ
ก็คือคิดไม่ออกแล้วค่ะเอาแค่นี้แล้วกันอย่างน้อยก็มีเตียง
พี่ผมเวลาล่ะจ๊ะ
เวลาละจ๊ะเวลาก็จะหมดแล้วอ่ะ
หมดเกี้ยวเท่ากับ
ไม่อยากจะโม้เลยว่าตอนนี้เหลือเวลาหมดแล้ว <laughs> เรียบร้อย
หมดโอเคได้แหละมั้ง
<chuckles> ยังไม่เสร็จเลย
very good
มันเปิดเกินไปค่อย
ไป
อ๋อ
ตีกัน
บ้านหลังที่หนึ่งกันดีกว่านะคะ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 
เฮ้ย
ว้าว
อะไรหรือ
เอาว่าบ้านอนาคต
เป็น modern ทุกคนบ้านอนาคต
อืม บ้าน modern จ๋ามาก
โอ้โหเขามีทุกอย่างอีกแหละตัดไปที่บ้านเรา
โอ้
ไม่มีอะไรเลย
ห้องครัวโอ้โห
เขามีห้องน้ำด้วย
นี่อีกแล้วเหรอ
เอาว่า
โอ้
นี่ก็เป็นที่ดูทีวี
อันนี้มานี่มานี่มานี่
อ๋อ
ไหน
แล้วนี่ก็คือที่นอน
เฮ้ยมีเตียงเท่ากับ
ห้องเราออกมามีระเบียง
บ้าน
เฮ้ยมีระเบียงอีก
เราขึ้นไปได้
เอาขึ้นได้อีกโอเค
โอ้
โอ้โหเอาว่า
ทำขั้นวนเป็นสระน้ำไหม สวยนะ
อย่างเจ๋ง
บ้าเหรอ <chuckles> รั่วหมดดิ
ต่อไปบ้านหมายเลข2กันดีกว่าข้ามคิดว่าไม่เคยเห็นหลังนี้นะคะ
หมายเลขสองของ พี่ด้วย
โอ้บ้านเนเธอร์ชัวร์เลย
หมายเลข 2 <laughs> เดี๋ยวผิดหลังแล้ว
เอ้ยไม่ใช่
อ๋อบ้านที่ไม่มีทางขึ้นนี่เองนะ
ค่ะเชิญค่ะ
บ้านไม่มีทางขึ้นยังไง บินขึ้นนะเนี่ย
บินขึ้น
ใช่ใช้เจ็ตแพ็ค
โอ้โห ทำไมเขาถึงได้ตกแต่งกันได้เยอะข้นาดนี้นะงงมาก
โอ เป็นแค่ห้องครัวอย่าไปดูห้องนอนเลย
อืม
ต่อไปห้อง
ไม่ต้องพูด <chuckles> ไม่ได้แต่งอะไรเลย
อะ ทำไมข้างล่างใหญ่มากห้องนอน
โอ้โห
งบหมดเขาเรียกว่างบหมด
<chuckles> งบหมด
<laughs> โอ้โห
งบหมด
ทำแต่ส่วนล่างส่วนบนไม่ทำ
โอ้โห
ครับ ต่อไปนะครับ เป็นหมายเลข 4 นะครับข้ามไปเลยเลข3น่ะ
ครับต่อไปหมายเลข 3 ครับ
<chuckles>
เนี่ยมันดูแบบว่าดูเป็นป้ราสาทมากเลยอ่
โอ
เฮ้ยเนี่ยเข้าไปเลย
ะ
ไหนอ๋อเตียงอยู่อ๋อนี่อ๋อนี่ไงมีเตียงเท่ากับเป็นบ้านอ๋อ
พี่
เฮ้ยโอ้โหบ้านนี่อย่างร้อนเลย
เออเอา ไม่ใช่อันนั้น
<laughs> เออถ้าหากเราเดินข้ามอ่ะ
โอ้
นั่นต้องเข้าอย่างเดียวมันทะลุไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้
เฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยวให้เขาออกทางเดียวฉันเอ้ยโดนขัง
อ้าว
คือถ้าบินมันจะ warp ไปเลยพี่แต่ถ้าเกิดว่าเรา
อ่ะเราก็ออกมา
เดินอะ
นี่เนี่ย
<laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มือบอล <chuckles>
แล้วใครโอ้โห นะทำให้ใหม่เอ้ยแต่ข้างนอกก็
<laughs> บอกแล้ว
แล้วจุดทำไม
<chuckles>
สวยอยู่นะ
โอ
พูดเป็น
โอ๊ย
้ย
เล่น
มันสร้างไม่เท่ากัน
เฮ้ยแต่สวย
แต่มันไม่เท่ากันยังไงก็เท่ากันนะ
นี่ ๆ ๆ พี่ต้องดูตรงนี้
หืม
ตรงไหนก่อน
เสาเนี่ยเสาตรงเนี้ย ตรงนี้มันเป็น
อ๋อ
2 อัน จริง ๆ แล้วมันหายไป
อ๋อมันนิดเดียวเอง
เออว่ะ ได้นะ
อืม
ไม่เป็นไร
อันไหนไปดูบ้านแห่งที่สี่ทีนี้
ได้ค่ะว่าเล็กซี่ไม่มีอะไรแล้วค่ะสร้างไม่ทันด้วย
โอ้โหโคตรเฮ้ย้ล้ำว่ะ
โอ แหมอันนี้ดูเป็นบ้านอี
เดี๋ยวไปดูข้างในก่อน
ที่ผมบอกอะบ้าน
คุณบอกไม่ทัน อะไรครับเนี่ย
โอ
ทันแต่ข้างนอกไงข้างในมันไม่มีอะไรบอกแล้ว
ฮะ
เออลืมใส่ฉันนี่โอ้ยไอ้ฉันโง่
<laughs> ก็มีแค่นี้บอกแล้วข้างในมันไม่มีอะไรเลย
โอ้โหสระน้ำด้วย
ตกใจแล้วขนาดนั้น
<laughs>
นี่แหละสิ่งที่เสียเวลาตั้งนาน
อ๋อ คือนั่งทุบๆอันนี้อยู่เฮ้ยแต่บ้านที่มันบ้าน
ใช่
eco มาก
ยาร์มาอีโคยาร์
โอ้ดูนี่
อืม
แบบ
มาดูข้างนอกด้วยเนี่ย
ทุกอย่าง
เห็นตุ๊กตาต้อนรับไหมเนี่ย
ตาต้อนรับอีกแล้วเหรอไหน
ไหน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 
นี่ไง
อ๋อสองตัวนี้
โอเคน่ารัก
Creeper อ๋อสองตัวนั้น
มอง มองแบบน่ารักกรุบกริบ
อืมบอกมึงเข้ามาสิ
ก็นั่นเลยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะทุกคนหมายเลข1ก็ของพี่บิ๊กนะคะหมายเลข2ของ
เอาอะ
คูปองหมายเลข3ของแอดทีแล้วก็หมายเลข4ของบุ๋มเองนะคะชอบบ้านไหนก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆวู้ จบแล้ว
โอ้ยเสียงดังมาก
จบแล้ว โอ้โหหูจะแตกแล้ว
ไม่